สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มป่วยท้าวแสนปมน้อยใจโชคชะตาถูกบูลลี่ตั้งแต่เด็กเผยจุดพลิกชีวิตเมื่อวันที่สี่มิถุนายนนายณัฐมนต์ พรหมศรีหรือเบ้อายุยี่สิบห้าปีหนุ่มป่วยเป็นท้าวแสนปมเปิดใจกับ khaosod ออนไลน์ถึงแนวทางการใช้ชีวิตและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคเดียวกันกล้าออกมาใช้ชีวิตให้มีความสุขนายณัฐมนต์กล่าวว่าตนเองป่วยเป็นโรคท้าวแสนปมตั้งแต่อายุห้าขวบทีแรกพ่อแม่ไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้แต่สังเกตได้ว่าหน้าของตนบวมขึ้นและไม่ยุบลงเลยจึงเข้าใจว่าเป็นเพราะฟันหรือไม่แต่เมื่อไปหาหมอจึงทราบว่าป่วยเป็นโรคท้าวแสนปมซึ่งมีเนื้องอกขนาดใหญ่ปูดออกมาบริเวณใบหน้าซ้ายซึ่งเนื้องอกก้อนนี้หยุดโตตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่หมอบอกว่าโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้หากผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อออกก็มีโอกาสที่ชิ้นเนื้อจะเกิดขึ้นมาอีกทีแรกเมื่อรู้ว่าตนเองป่วยเป็นโรคนี้ก็รู้สึกอายน้อยใจตนเองเพราะไม่เหมือนคนอื่นโดนเพื่อนล้อต่างๆนานาโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาจนกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตนเองยิ่งช่วงปีหนึ่งปีสองที่ต้องขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพใหม่ๆเป็นช่วงที่รู้สึกดิ่งมากจนไม่อยากอยู่แต่ก็ไม่กล้าบอกกับพ่อแม่ได้แต่ระบายให้กับพี่ฟังเท่านั้นสิ่งที่ทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านความรู้สึกน้อยใจตนเองนั้นเกิดจากที่ถูกล้อมากๆจนท้อใจทำให้เราตัดสินใจฮึดสู้เราอยากมีความสุขเหมือนคนอื่นอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปไม่อยากมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจตนเองแล้วเพราะมองว่าเกิดมาเป็นโรคนี้แล้วก็ต้องอยู่กับมันตอนนี้จึงไม่แคร์คำพูดของคนอื่นจนทำให้เสียความเป็นตัวเองไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตเราอยากแสดงออกให้ทุกคนเห็นว่านี่คือตัวเราและเราเป็นแบบนี้มันมีความสุขมากชีวิตของเราไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่สิ่งสำคัญคือต้องทำให้ตนเองมีความสุขมากที่สุดจึงอยากขอบคุณครอบครัวคนรอบข้างเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุน support เราตลอดทำให้เรากล้าเป็นตัวของตนเองกล้าทำสีผมกล้าแต่งตัวและกลายเป็นเบ้ในปัจจุบันหลังจากนี้ตนจะใช้ชีวิตตามที่ตนเองต้องการอาจจะขายของในโซเชียลและทำคอนเทนต์ชีวิตของตนเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคเดียวกันให้คนเหล่านั้นกล้าออกมาใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องแคร์คำพูดของคนอื่นอย่างไรก็ตามขณะนี้ตนไม่ได้มีแผนที่จะผ่าตัดใบหน้าแต่ก็รักษาอยู่กับคุณหมอที่โรงพยาบาลจึงต้องสังเกตอาการของตนเองว่าเนื้องอกบริเวณใบหน้าโตขึ้นหรือไม่แต่เบื้องต้นขณะนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ